They'll understand you soon, it won't be long.
Keep on, keep running. Running and running.
เจอศพที่ไหนครับ
เจอศพในห้องที่มันเป็นหญ้า
เจอศพที่ไหนครับ ตูนเจอศพที่ไหน
ที่มันเป็นหญ้าที่มันเป็นหญ้าพี่
ต้นไม้เหรอ ตรงหญ้าเนี่ย
ตรงที่เป็นแบบทุ่งหญ้าๆพี่ตรงมุมซ้ายสุด
เดี๋ยว
เดิน drop shift ลงมาแล้วเดินลงมาเลี้ยวซ้าย
ตรงไหนอ่ะ
มันอยู่เป็นเปิดประตูเข้ามาแล้วเห็นเลยพี่ตรงเข้ามาแล้วเข้าไปข้างบน
เด็กๆตาย
ใช่แล้ว
ถ้าในด่านนี้ต้นไม้มันมีอยู่
สองคนเลย
มันจะมีอยู่ต้นไม้ต้นเดียวที่มันมีหญ้าเนี่ย
มันอยู่ตรงมุมซ้ายสุดเลยพี่
ต้นไม้ต้นเดียว
น่าจะเป็นแต่ห้องอัดแก๊สอะ
แล้ว
อืม
ห้องอัดแก๊ส ห้องอัดแก๊สผมเพิ่งออกมาเมื่อกี้เมื่อสักพักนี่เองพี่เอก
อื
ไม่ใช่
ม
ห้องอัดแก๊สมันอยู่แถวนั้นเลยนะ
อืม ใช่
ห้องดอกไม้อะ
ผมเดินลงมาเดินในนั้นห้องอัดแก๊สตอนนั้นยังไม่มีคนตายเลย
เอ้ยไม่เห็นหรือเปล่า
จริงเปล่า
หรือเปล่า
จริงพี่เอก
จริงหรือเปล่าเธอ
จริงแต่เห็นมีนเดินลงไปด้วยนะ
เอามีการโยนขี้เกิดขึ้น
ไอ้นี่ห้องผสมไอ้นั่นใช่ไหม ผสมยาพี่ผสมอะไรสักอย่าง
อยู่ห้องเขียวๆ
ใช่เปล่า
มีคน report เป็นเองนี่โคตรฮาเลยแต่ไม่น่าใช่ ปั่นเกิน
บ้าบ้า
เอ้ย
เกิดด้วย
โอ้เป็นกูฆ่ายับกว่านี้
ต้องมีมีนเปล่า
ยังไงยังไง skip หรือยังไง
ไม่ไม่ใช่มีนมีนก็ยังเห็นพี่แซมอยู่เลย
ใช่เหรอพี่ไม่ได้พี่เดินออกมาแล้ว
เดินลง
เดี๋ยวพาเดินไปจุดเกิดเหตุแล้วกันทั้งนั้น
ไม่
เฮ้ย
ใครโหวตกูวะ
สีขาว เฮ้ยสีขาวมีความน่าสงสัย
ไอ้ยันนาย ไอ้ยันนาย
สีขาวสีขาวไอ้ความน่าสงสัย สีขาว
เล่นลิ้นจัดเลย
สีขาวนะเราอ่ะ ไอ้เจอคนตาย
เจอศพตรงไหนครับ
เอ้า
คนตายพี่เจอศพตรงไอ้นี่เลยทางหน้าทางออกทางจากขึ้นมาข้างล่างอ่ะพี่เอก
ตรงไหนครับตรงไหนครับ แต่ว่า เมื่อกี้เห็นพี่เอก
ทางห้องแอดมินหรือเปล่าข้างล่างเนี่ย
ทางใช่ทางห้องแอดมิน
เมื่อกี้ผมเพิ่งตามไอ้นายไปแล้วผมก็เข้าไปซ่อมไฟ
เดี๋ยว
แล้วไอ้นายก็ตายแล้วก็เห็นพี่แซม
พี่เอกผ่านตรงนั้นมาเออพี่เอกก็อยู่กับผมนี่หว่า
ไม่เอ้ยใช่หรือเปล่าผมเห็นพี่แซมก่อนนะแล้วพี่เอกเดินตามมาทีหลัง
เออ จำได้ว่าพี่เอก
ก็เป็นไปได้ เอาง่ายๆคือผมซ่อมไฟอ่ะเห็นกันหมดทุกคน
จำได้พี่เอกผ่านไปไม่ใช่แล้วเราอะฮะ พี่เอกว่า
แต่พี่เพิ่งมานะเว้ย
เห็นพี่เอกเดินผ่านผมไป
แต่เมื่อกี้พี่เอกเพิ่งมาจริงๆ
แต่ไอ้ตูนมันอยู่ห้องไฟฟ้าตูน
ก็ใช่ไงผมก็เลยเห็นไงก็เมื่อกี้ผมเดินมามองพี่อยู่เลยอ๋อพี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ตูนมันเปิดไฟห้องไฟฟ้าตูนเป็น
ใช่ก็อยู่ข้างๆพี่เลย
พี่มาจากข้างบน
ผมอยู่ข้างๆพี่เลยพี่แซมพี่อย่ามาเนียนโอ้พี่แหละ
พี่มาจากบนขวา
พี่ไม่จับเลย
โอ้
ก็พี่เอกผมเดินผ่านพี่เอกมา
อย่าพี่ เอาง่ายพี่เอกผมโหวตแซม
ตอนที่พี่มาพี่มาจากบนขวา
โหวตพี่แซมเลยพี่เดี๋ยวผมมองพี่แซมเลยตอนเขาเสร็จอ่ะ
เออแล้วผมมาบนซ้าย แล้วผมเดินลงมาผมมาเจอไอ้ตูนก่อน
ใช่
ไอ้ตูนแล้วก็
แล้วพี่เห็นศพตรงไหน
ลงมาเลี้ยวขวาแล้วก็เจอศพ
อ่า เออใช่หรือเปล่าก่อนพี่เดินย้อนมานะผมเห็น
พี่เอก พี่เอก แน่เลยเนี่ย
กู
พี่เดินย้อนมานะ
จากบนขวา
ผมเห็นพี่เดินย้อนมาประเด็น
บนขวาแล้วมันทะลุมาข้างล่างได้พี่เอก
ก็บนขวาไง
ได้เหรอ
ต้อง
ยังไง 5 วิ
เฮ้ยเหลือ6 เหลือ5 วิแล้ว
ยังไง ยังไง
ผมโหวตก่อนแล้วไม่รู้
ยังไง
โหวตก่อนนะ
ยังไม่รู้ ไอ้ตูนเนี่ยไอ้ตูนมึงโกรธกูทำไม
แล้วแต่
ไอ้ตูนน่าสงสัยเราอ่ะเออ
เออแม่บอกโอ้
อี
แต่หนูอุตส่าห์ไว้ใจพี่เอกอ่ะ
ตัวเลย
เลยล่างขวา
เมื่อกี้เมื่อกี้
เอก
น่าสงสัยมากพี่
จริงเอาจริงเว้ยเอาจริงเว้ยทั้งตอนก่อนนั้นเนี่ยมึงอยู่ด้วยกันสองคนไปยังไงกูก็ตายแน่นอนนะ
น่าสงสัยมากพี่ ใช่
ดีนะคนหนึ่งมันซ่อมไฟคนหนึ่งมันอยู่รั้วข้างนอก แล้วคือเว้ยพี่เดินมาใช่ปะ คือพี่อ่ะเพิ่งไปพี่ไปฆ่าใครวะพี่ไปฆ่ามีนมาใช่ปะสีชมพู
ใช่
ลงห้องข้างล่างแล้วพี่ก็อ้อมมาจนห้องแอดมินแต่จากนั้นพี่ก็ออกมาแล้วทีเนี้ยก็ไปเจออีกตัวหนึ่งพอดีพี่ฆ่าใครไปอีกคนหนึ่งอ่ะ
ว่าเนี่ย
โคตรดวงดีเลยพี่
ฆ่าเด็กปะวะ
ไออุ้ม
แม่งเจอพอดีกันเป๊ะเลย
ไม่
คือบังเอิญไม่บังเอิญพี่วิ่งไปแล้วพี่จะเอกกันนายพี่ก็
เออใช่โอ
แล้วพอดีมันเป็นตอนจังหวะ
ออกเลย
้
ลงไปเจอแบบเจอมีนพอดีพี่ก็สอกเขาให้
โอ
สุด้ยอด
แล้วก็คือแบบ
ดีนะไม่มีใครตามมา
โอ้